สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ นี่คือบรรยากาศงานปีใหม่ บริษัทวาสนาดีกรุ๊ปหรือว่า FPSThailand ของเรานั่นเองกิมมิคของทีมงานเราคิดมามีการจับฉลากกันวันนี้
มีจับฉลาก
คืออย่างแรกก่อนเป็นการจับฉลากระหว่างพนักงานกันเอง
ใช่
กับพวกเรา
ถูกต้อง
ซึ่งกิมมิคมันคือการจับตัวหนังสือภาษา Thai ฮะ
เป็นพยัญชนะภาษา Thai
สมมติคุณจับได้พอพาน
พอพานก็จะเป็นพระเป็นอะไรอย่างงี้อ๋อเป็นพระเครื่องเป็นพระเครื่อง
เป็นพระ บวชเลยนะ พระเครื่อง
<laughs> มูลค่าเนี่ยไม่ต่ำกว่า500 บาท
ก็เป็นกิมมิคกัน
ถูกต้องถูกต้องนะฮะ
นะครับแล้วก็มีกินลงกินเลี้ยงกันในบริษัท
ครับ
แล้วก็ช่วงท้ายจะมีของขวัญพิเศษจาก3ผู้บริหาร
ใช่
ก็มีของคุณ
ครับ
ของผม
แล้วก็ของพี่บาส
ของพี่บาสซึ่งพี่บาสแม่งช่วยชิบหาย
ซึ่ง <laughs> พี่บาสเขา ติดภารกิจเดินทางเช้ามืดเอาเป็นว่าแต่ละคนเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมแต่ละคนเนี่ยจะมีพยัญชนะของตัวเองสมมุติเอาเป็นสมมติผมเริ่มจับผมจับได้ของพี่วูสมมติพี่วูได้ฮอนฮู
มือ โอ้โห
ก็จะต้องถามว่าพี่ซื้อของขวัญชิ้นนี้มาเพราะอะไรอะไรยังไง ระหว่างนั้นก็คือแกะไปแล้วจะดูว่าฮอนฮูเนี้ยมันมีความหมายตรงจริงหรือเปล่าอ่ะดูกันว่าปีนี้พี่วูจะได้อะไรเลขที่ออกพยัญชนะที่ออกนั่นคือ
ไอเล
โอ้ อันนี้เราเสียงดัง
ขอบคุณมากฮะน้องเล
เราเสียงดังคมคามคมคามนี่เราของ
คุณตัวหนังสืออะไรอ่ะดอเด็กนะผมต้องแกะเลยเพราะตามกฎเลยมันคืออะไรอ่ะเฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
เฮ้ย
น้องชื่อน้องดีโม่ค่ะ
อ๋อดอเด็ก
มีสองตัว
ขอบคุณมากขอบคุณมาก เป็นไง
เลจะได้ของใคร
ของผมเป็นเนี่ยเดี๋ยวผมหยิบก่อน
อ่ะ พาวินนี่ คุณจับได้พยัญชนะอะไร
พอพาน
พอพาน
เป็นชื่อแบรนด์ครับ
อันนี้อ่านว่าอะไร
พาวิส
อธิบาย
ผมเลือกให้มา3กลิ่น ต้องแกะฮะต้องแกะ
พามขึ้นมา
ยัง ของผมเป็นนี่ฮะเป็น diffuser ซึ่งมันเอาไว้ตั้งที่บ้าน
เป็นน้ำมันหอมระเหย
ต้อง ขอบคุณน้องเลสวัสดีปีใหม่
เริ่มกันขั้นต่อไปในด้วยการที่ผมควรจับ
ของคุณใช่ผมถือให้
อาเทนา <laughs> อาเทนา สวัสดีครับคุณได้ตัวอักษรอะไรฮะ
สวัสดีครับสวัสดีเป็น
บอใบไม้ครับพี่
บอยไม้
บอใบไม้
กูแกะเลย
แต่ว่ามัน on air ได้ใช่ไหม
อ๋อได้แกะเลยเบียร์
เบียร์
เดี๋ยวมึงไม่คือบอกเลยว่ารวมกันมันกว่าครับผม
เอาไปวางเอาไปวาง
ไป ขอบคุณพี่เบนขอบคุณพี่เบนด้วยดี
เปิด
ปั๊บพี่อาร์ต
เฮ้ย
ปีนี้มันชักประหลาดประหลาด คุณได้ตัวสอนอะไร
ปอปลาฮะ
ปอปาเนี่ยคุณพิมพ์หาผมตอน2 ทุ่มว่าชิบหายแล้ว ไอเด็กเฮีย
เป็นของที่ทุกคนได้ใช้กันทุกบ้าน
ปากไป เด็ก
แต่ปลั๊กไฟ ได้ใช้แน่แล้วผมมีค่าไฟให้ด้วย สามขา
โอ้ย
เหมาะสม
เฮียวะ
พี่บาสนะครับของพี่บาส
ไอ้นัวพี่บาสได้ก่อนไอ้นัวเย็ด
พี่เป็ด
หอหีบ
หีบหรือเปล่า
หอยแกเลยแกเลยแกพี่บาสแกพี่บาสไอ้นัว
เฮ้ยห่าน
ไอ้สัส ไอ้เหี้ยมันจ้า
ไอ้หนูจับต่อ
พี่บาสเอา
กูบอกแล้วว่าดวงปีนี้มันของมา ของพี่บาสคืออันนี้ฮะ
ถุงมันชาแนล
ชอช้าง
ไงอะ
แล้วก็เป็นชาแนลฮะเป็นน้ำหอมชาแนล พี่ปืน ได้ใครเลย
เฟิร์สทีดี
เฟิร์ส เฟิร์สได้อักษรอะไร
โต้ครับผม
ไอ้เหี้ยเฟิร์สมึงฟอร์มเดิมกับปีที่แล้วเลยสัส ซอโซ่อ่ะต่อไปคุณเฟิร์ส
บัตร
โอ้ย
มึงได้ขอไข่เหรอแล้วมึงซื้อไข่มา
มึงคุณได้อะไร
ขอไข่พี่
ไข่มูลค่า500 บาท
อ๋อ แกะเลยแกะเลยอ๋อไข่ขอขวดนะ
ขวดน้ำโทระวาคัม
ได้ใช้ได้ใช้ได้ใช้
เป็นเก็บร้อนเก็บเย็น
ขอบคุณเฟิร์สด้วยมาจับต่อมึงได้ของเชอรี่มึงจำคำกูไว้มาจากออสเตรเลียกับผัวเขา
เฮ้ย
ปีเนี้ยกูของจริง
ของอันเนี้ยคือกูกับผัวกูช่วยกันเลือกเลย
กอไก่แกะ
ไม่
สวยมันสมพงขนาดไอ้บัตรซื้อขวดแฟนมันซื้อแก้ว
ว้า
ไอ้เบิร์ดมา
ไอ้เบิร์ด โบลักสีดำ
ฟอฟัน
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 สิ่งนี้มีฟางด้วยแหละกูดูทรงแล้ว
เอาเดี๋ยว ฟอ
ฟองน้ำ ฟองน้ำมีหลายไซส์ด้วยไฟแช็กไฟฉายมาครบหมด ของน้องเบิร์ดจะจับได้ใคร คุณลากอน
ไปเอเซ่เราเดอร์เลยเหรอ
เฮ้ย
ลำโพง
แล้วมันมี10 บาท
แล้วมี10 บาทอ๋อมัน490
แล้ว10 บาทก็500พอดี นุก
คุณนุกฮะเอ้ย
ทอนางมุนโท
อะไรวะตอนแรก
คุณนึกถึงอะไร
ผมก็ไป search ใน dictionary อะไรอ่ะเป็นภาษาบาหลีแปลว่าไฟก็เลยซื้อโคมไฟคำว่าทานะทาหะทาหะ
มันผิดด้าน
มึงแกผิดด้าน
จับต่อจับต่อคุณนุกจับต่อ
พ่อพล
พ่อพลน้องฝึกงานเราน้องพลน้องพลน้องพลได้ตัวอะไร
ผมได้นอนหนูครับ
นอนหนูนะ
นอนหนู
เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ย
เฮ้ย
นาฬิกาสายเฮ้ยน่ารักอันเนี้ยไอ้เหี้ยมันทำให้รู้เลยนะว่าเด็กรุ่นใหม่มันมีความคิดกว่าเราเยอะ ไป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 สวยสวย
มันดูเวลาไม่
จับต่อ
ทั่วไปพี่บุ๊ก เล็กสุดเลย
จอจานจอจาน
จอจาน
เฮ้ยชายนี่ เฮ้ย
เฮ้ย จอจาน
จอจานคือจิวเวลรี่
จิวเวลรี่
อันนี้เป็นพระพิฆเนศ
อ๋อนี่ไง
เฮ้ย
เฮ้ยขนลุกว่ะ
เฮ้ยแล้วเขาใส่อยู่ด้วย
อุ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับไอ้บุ๊กจับ
กอล์ฟ
น้องกอล์ฟฮะ sound engineer ของเรา
ทอทหาร
ทอทหารนะ
เลือกไหมนี่
ตอนแรกก็จะคิดว่าเอาท่องเที่ยว แล้วก็เอาตั๋วกรุงเทพเชียงใหม่
ไอ้สัสเฮ้ยทอทหารคือแท่นชาร์จ
เฮ้ย ของโฮโค่ด้วย ถือว่ามีแบรนด์
มีปืน
เฮ้ย
หัวหน้างานโดยตรง
ผมได้มอมา ผมเลือกไม้ม็อบ ไม้ถูพื้น ไม้ตียุง แล้วก็มาม่า
กะเอาปลามาเลย
หม้อสุกี้หุ่นอุ่นตุ๋นต้มนึ่ง
ได้ใช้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 
F นะฮะ
Head Production ของเรานะ
Production เฟิร์สซูเปอร์
ไอ้เฟิร์สพีอามึงตัวอะไรเฟิร์สมึงตัวอะไร
จับได้งองู
งองูเดี๋ยวกูหลบก่อนแป๊บนึง
เฮ้ย
งู
งูพันคอพระอิศวรครับ
เอาต่อมาตายเฟิร์ส
จินนี่
ทำงานคู่กัน คุณตัวอะไรคุณ
ออ่างค่ะ
ออ่างเห็นไหม
เฮ้ย
เฮ้ย ได้ใช้
ออโต้
อ๋ออ่างคือออโต้ขอบคุณด้วย ขอบคุณเฟิร์สด้วย
จบจัด
ไอ้เจ
เฮ้ย
ตัวอะไร
รอเรือครับ
รอเรือนั้นหายาก
รอเรือ
เฮ้ย ไอสัตว์เราจากผ้าติดห้องน้ำแบบจุ๊บด้วย
ขอบคุณครับอ่ะเจ
อ่ะ โอเดีย
ปากโอเดียคุณตัวอะไร
สอเสือครับ
เสือนะ
สบู่
โอ้ย
สบู่เหลว
สบู่เหลว
จีว่า
ว่า
ถอถุงครับ
ถอถุงอะไรนะถอถุงเหรอ
ถุงนอน
ถุงนอน
ได้ใช้ได้ใช้ใช้คราวนี้ไอเอฟจับไปแล้ว
ล้วงพร้อมกัน ก็ลองไงก็ลอง
อ่ะป๊อปมึงก่อน
ได้ของอูได้
โอเคมาแล้วเดี๋ยวอู๋ก็ได้ของแป้งแป้งก็ได้ของอู๋แป้งก็ได้ของป๊อปไออู๋มึงตัวอะไร
ผมยอยักษ์
นี่พนักงานใหม่ฮะเป็น content writer
ยอยักษ์นี้คิดแรกคิดแล้วแบบจบเลยปะ
คิดไว้ประมาณ 3-4 อัน
เอาลี่
มียาด้วย
เดี๋ยวนี้เขามีเสพก่อนจากที่หลังเลยนะ
เอ้ยน่ารัก
พอดีด้วย
อ่ะไปอู๋ต้องได้ของแป้ง
อู๋ก็ได้ของแป้ง
ใช่
แป้งได้ของใครทีนี้
แป้งได้ของป๊อปจบน้องแป้งได้ตรงสื่ออะไร
แป้งได้คอควาย
ควายนะ
โอ้ยไม่ยากเลย
ขอให้ปี 2024 มีแต่แสงสว่าง
ไอ้ป๊อปมึงตัวอะไร
วอแหวน
มึงแป้งจำพี่ไว้นะมึงอวยพรเมื่อกี้เนี่ยคือชีวิตเขาลุ่งเรืองนะเดี๋ยวดูวอลแหวนของมึง
เฮ้ยออฟตัสอย่างนั้นเหรอเมื่อกี้แป้งกระด่าว่าไอ้เฮียว่าเกรงใจ
แล้วมัน500ยังไงอ่ะ
อีกชั้นหนึ่งอีกชั้นหนึ่ง
อ๋อ
อ๋อ
โอเคขอบคุณครับก็ครบฮะประมาณ20กว่าคนรวมน้องพลฝึกงานน่าจะ22คนโดยประมาณนะครับของพิเศษละกันจากผู้บริหาร3ท่านก็จะมีของผมนะครับของพี่อาร์ตนะฮะแล้วของพี่บาสนะครับ
ครับ
ได้ณัฐวัฒน์วงศ์สวัสดิ์อยู่นะ
ไม่
สุดท้ายคือคิรานา import จากออสเตรเลียครบ
<coughs> เลขที่ออกครับ
เฮ้ย
คุณสุภกร
ของขวัญพิเศษจากพี่อาร์ตฮะแกะเลยฮะแกะเลยแกะเลยมันคือไดร์เป่าผมไดสัน ขอบคุณครับ
นี่เป็นกระเป๋าเดินทาง
ต่อมาของผมแล้วนะ
เฮ้ย
กิมมิคที่ผมทำมาคือมึงห้ามขาย ของผมเป็นกล่องแล้วก็สกรีนชื่อไว้ฮะ
แต่สาขาที่ผมไปซื้อมันไม่มี
ผมสกรีนไปเลย
นี่ FPS Thailand
ผมสกรีนก็ยินดีกับทั้งสองคนด้วยครับท้ายฮะสุดท้ายของพี่บาสฮะเอาออกทีละคนนะคนแรกที่โดนเอาออกฮะอิสระแพทอง เอาไอ้ป๊อปออกให้กูหน่อยกูขอร้องไอ้เหี้ย ไอ้ป๊อปไอ้ป๊อปไอ้ป๊อป ไอ้ป๊อป
ปฏิมาสุนิรภัย
มาเยอะ one on one ยืนตรงกลางเลยคนหนึ่งฮะชีวิตดีๆไปออสเตรเลียมาอีกคนหนึ่งชีวิตดีๆรับส่งพี่บาสมาทั้งชีวิต
ใช่เหรอ มึงถึงขั้นจำได้เลยเหรอ
คนที่ออกคือเชอรี่ฮะ นี่ฮะเป็น
ซองขาวฮะ
ซองข่าวครับ <laughs> ก็เป็นเงินสด 10,000 บาทฮะจากพี่บาท
นับให้ดี
ไม่เฮียนับขาดไม่เป็นไรเกินหรือเปล่า
ยัง
โอเคก็ขอยินดีด้วยฮะของขวัญพี่บา โอเคท่านผู้ชมครับก็อย่างที่บอกฮะก็เป็นงานสนุกสนานถ่ายกันให้ดูเล่นๆนะครับกับทีมงานในเพชรแลนด์หรือว่าบริษัทวาสนาดีกรุ๊ปครับก็
ครับ
2023 ก็เป็นตัวแทนพนักงานแล้วกันก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามงานของพวกเราทุกๆเรื่องทุกๆ
ถูกต้อง
บทบาทเลยนะครับก็ถ้าผิดพลาดอะไรก็ต้องขออภัยด้วยส่วนปีใหม่พี่อาร์ตอวยพรหน่อย
ใช่ฮะ ก็ขอให้วาระดีถีขึ้นปีใหม่นะครับผมขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกนะครับ
แป๊บนึงมึงออกไปก่อน
<laughs> นะฮะไม่ว่าจะเป็นนะครับผมพระศรีรัตนตรัย
ครับผม
นะครับผม
มึงอย่าพูดผิดนะมันจะไปไกล
<laughs> ตุนหงอคงนะครับ
ก็ไม่ โชคงไม่ได้จ้าเทพเจ้า
ขอให้ทุกคนนะครับผมที่ติดตามพวกเรานะครับไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหน
ครับ
ทำอะไรนะครับก็ฝากติดตาม fpsthailand.com ไปตลอดนะฮะแล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ
ถูกต้อง
ร่ำรวยเงินทองนะครับ
ฝากกดติดตามทุกช่องทางของพี่แลนด์ด้วยครับปีนี้มีเรื่องมันๆเพียบเลยเราติดตามด้วยไปละสวัสดีครับ
ใช่ครับ สวัสดีครับ